เรามารีวิวรถ em3 กันหน่อยนะคะ นี่ เรามารีวิวรถ em3 กัน ก็ดีนะคะ เราขับมาตั้งแต่หมู่บ้านวิเศษสุขขึ้นมา ลงทะเลปากพนังเช้านี้ สวยมาก สวยมาก เมื่อกี้เรานั่งกันมาสองคนสบายเลยค่ะ เป็นคนนั่งสบายนะคะ เพราะว่ามันมีที่ล็อกหลัง ล็อกหลังได้ดีมาก นั่งแล้วรู้สึกสบายเหมือนมันมีที่พิงพนักพิงหลัง มาดูกัน ชาวประมงหาปลา มีคนมาตกปลา น้ำใสมาก วันนี้แนะนำเลยค่ะ ใครอยากมาเที่ยวกังหันน่าจะสวยนะ ดูนะคะ นี่รถ em3 นี่จะมารีวิวกันสวยไหมคะ สวยเลยใช่ไหมคะ em3 นี่ข้างหน้าใส่ของได้เยอะแยะ มีไฟ มีกระจกข้าง เสียงรถดัง นั่งสบายเลยค่ะ เมื่อกี้เป็นผู้นั่งมานั่งสบาย มีที่พนักพิง ขาตั้งสแตนอะไรโอเคเลยค่ะ เราลองดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ เพื่อประมาณการว่าเราจะต้องออกจากบ้านกี่โมงให้ไปถึงที่ทำงาน แล้วก็ประหยัดยังไง เดี๋ยวดูตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ